เรื่องของรักมาราธอนของเจ้าหญิงวงการบันเทิงบ้างค่ะ ของคุณแอนทองประสมนะคะล่าสุดแฟนหนุ่มคุณเอธินพันธ์นะคะก็บอกชัดเจนว่าอยากจะมีน้องแล้ว อยากจะมีลูกแล้วนะคะ ซึ่งคุณแอนทองประสมบอกว่าถ้าอยากมีลูกจริงๆเนี่ยเขาจะทำตามประเพณีอย่างแน่นอน ก็จะมีการแต่งงานอย่างแน่นอนนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยตนเองยังโฟกัสเรื่องของการทำงานอยู่กับการเป็นผู้จัดกับการทำงานละครและงานอีกหลาย ๆ งานที่จะต้องทำนะคะ ซึ่งคุณแอนบอกชัดเจนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตนเองก็พร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้งานเยอะมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ทางด้านครอบครัวของคุณเอนะคะ ก็บอกว่าอยากมีหลานอยากให้คุณแอนเนี่ยตั้งท้องแล้วเช่นกันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ารักมาราธอนของคุณเอกับคุณแอนเนี่ยยังจะคงมาราธอนต่อไปหรือว่าจะแต่งงานกันในเร็ววันนี้นะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะ
คือคู่นี้เขาคบกันนานแล้วนะ
ค่ะ นานแล้วค่ะ
และอย่างหนึ่งเป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะเป็นคู่ที่ไม่ได้หวือหวาเหมือนคู่รักดาราทั่วไปนะคะอย่างหนึ่งเราเนี่ยติดตามคู่รักอย่างพี่แอนแล้วก็เราเคยทำสกู๊ปนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาน่ารักจริงๆพี่เล็กเนาะ
น่ารักจริงๆเป็นคู่รักที่ไม่หวือหวา ไม่ค่อยมีข่าวข่าวไม่ค่อยมีข่าวเฉาๆเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีการไปต่างประเทศด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
แบบนี้เขาเรียกว่าของจริงใช่ไหม
อันนี้
ของจริงในเรื่องของรักแท้อะไรแบบนี้และอย่างหนึ่งบางทีแล้วเนี่ยเหมือนพี่แอนมองว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าตอนนี้ก็ขอโฟกัสที่งานก่อนนะคะเพราะว่าเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับคู่นี้แล้วไง
แต่จริงๆแล้วควรรีบแต่งงานนะคะ เพราะว่าถ้าอยากมีทายาทถ้าอยากมีลูกเนี่ยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องของอายุถ้าอายุ
เหรอ ค่ะ อืม อายุเริ่มเยอะใช่ไหม
เลยวัยนะคะก็ไม่สามารถมีน้องได้นะคะอันนี้ต้องคำนึงถึงเช่นกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็รีบแต่งได้ก็ดีนะคะพี่แอนขา